การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการทุกท่าน ในการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ข้าพเจ้านายอิสราชัยประสงค์ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านโนนสง่า ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2535 อายุ 30 ปี ภูมิลำเนา บ้านหนองค้อ ตำบลนาแก อำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำภู ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช 2551 จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ จากกรุงเทพมหานคร ปีพุทธศักราช 2553 จบการศึกษาชั้น ปวช 3 ที่วิทยาลัยเทคนิคราชสิทธาราม กรุงเทพมหานคร ปีพุทธศักราช 2563 จบการศึกษาระดับปริญญาตรี พุทธศาสตรบัณฑิต เอกการสอนภาษาไทย ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ประวัติการทำงาน เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นครูผู้ช่วยที่โรงเรียนบ้านโนนสง่า อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น การปฏิบัติงานสอน รายวิชาภาษาไทยในระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 รายวิชาภาษาอังกฤษ รายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม รายวิชาประวัติศาสตร์ และรายวิชาการป้องกันการทุจริตในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย รับผิดชอบงานพัสดุโรงเรียนบ้านโนนสง่า เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 5 รับผิดชอบกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ได้แก่กิจกรรมแนะแนวระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 5 และกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย และงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย องค์ประกอบที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กริยา ท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะ ต่อผู้เรียน ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น มีสัมมาคารวะอ่อนน้อมถ่อมตน เชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติตนตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผน หลักเกณฑ์ และวิธีปฏิบัติราชการ การทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคม ยึดมั่นในหลักศีลธรรมและคุณธรรมทางพุทธศาสนาในการช่วยเหลือผู้อื่น รักษาวินัยที่เป็นข้อห้ามและข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัดอยู่เสมอ 2. คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถือ เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม ดำรงตนตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา และเข้าร่วมศาสนกิจของศาสนาพุทธ ปฏิบัติตนตามขนบธรรมเนียมประเพณี ตลอดจนค่านิยมของสังคม ทำให้ข้าพเจ้าอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่สังคมจัดขึ้น เช่น การทำบุญวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา งานฌาปนกิจของคนในชุมชน และงานต่างๆ ที่ชุมชนจัดขึ้น 3. จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าพัฒนางานได้ดีอยู่เสมอ มีความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร ติดตามข่าวสารต่างๆ ผ่านช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ การเปลี่ยนแปลงด้านวิทยาการในหลายๆ ด้าน เช่น เกี่ยวกับเทคโนโลยีของการเรียนรู้ สภาพสังคมเศรษฐกิจการเมืองของไทย และนานาชาติ และความสำคัญของการเป็นครูที่ดี โดยมีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู กระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ ปฏิบัติงานสอนด้วยความรับผิดชอบ เต็มใจ เต็มกำลังความสามารถ ด้วยความวิริยะอุตสาหะ เสียสละทั้งเวลาแรงกายและทุนทรัพย์ส่วนตัว เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ อบรมสั่งสอนศิษย์ด้วยความรักและความศรัทธาในวิชาชีพครู กระตุ้นส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง สร้างเสริมทักษะชีวิต และปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมทุกครั้งในกิจกรรมการเรียนการสอน ไม่เบียดบังเวลาราชการไปทำธุรกิจอื่นใด ปฏิบัติงานต่างๆ ที่โรงเรียนมอบหมายอย่างเต็มใจ ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ให้ความร่วมมือกับคณะครูในการทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและนอกสถานศึกษา 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และพยายามน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อความผาสุกของตนเองในปัจจุบันและอนาคต ดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้จ่ายเงินให้เหมาะสม เช่น การแบ่งเงินเป็นส่วนๆ และเหลือไว้ออม การใช้หลักเหตุผลในการแก้ปัญหาต่างๆ และการมีภูมิคุ้มกัน รู้เท่าทันสื่อ เป็นผู้ใฝ่เรียน ใฝ่รู้ และใฝ่พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เข้าสอนตรงเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยมีการวางแผนการสอนล่วงหน้า จัดทำสื่อการสอน จัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการปรับปรุงพัฒนาการสอนอยู่เสมอ เข้าใจความแตกต่างระหว่างบุคคล จัดกิจกรรมในการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียน ให้ผู้เรียนเป็นผู้แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ฝึกการคิดวิเคราะห์ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงความคิดอย่างสร้างสรรค์ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรักศรัทธาและยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงาน ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี อุทิศเวลาให้กับราชการ เสียสละทั้งเวลาและทุนทรัพย์ เพื่อนักเรียนและสังคม 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าพยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ จากแหล่งการเรียนรู้ต่างๆ เช่น หนังสือ สื่อสิ่งพิมพ์ โทรทัศน์ อินเทอร์เน็ต เป็นต้น เพื่อนำความรู้มาผลิตสื่อการสอน และนำมาพัฒนาวิชาชีพต่อไป ประพฤติตนให้เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม ไม่ให้สังคมมองวิชาชีพในทางที่ไม่ดี และมีจิตสาธารณะ มีความรับผิดชอบต่อสังคม โดยช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน ไม่หวังผลประโยชน์และสิ่งตอบแทนใดๆ ทั้งสิ้น องค์ประกอบที่ 2 การปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้ศึกษาตัวชี้วัด จุดประสงค์รายวิชา มาตรฐานรายวิชา และสาระการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทย เพื่อเตรียมการสอนให้ครอบคลุมเนื้อหา โดยจัดทำแผนการเรียนรู้แบบมุ่งเน้นสมรรถนะ และครอบคลุมเนื้อหาทุกหน่วยการเรียนรู้ ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย ใช้รูปแบบการสอนที่เหมาะสม ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาการเรียนรู้ตามที่ต้องการ สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ได้อย่างเหมาะสม ส่งเสริมสนับสนุน เปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการกำหนดกิจกรรม และการประเมินผลการเรียนรู้ 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้จัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อมห้องเรียนให้เป็นระเบียบเรียบร้อย โดยให้ผู้เรียนทำงานในรูปแบบกิจกรรมงานกลุ่มและงานเดี่ยว ตามความเหมาะสมกับกิจกรรมการเรียนการสอน มีการเยี่ยมบ้าน การแนะแนว และการประชุมผู้ปกครอง นำข้อมูลไปใช้ในการช่วยเหลือติดตามและการประเมินผู้เรียนในด้านการเรียน และการปรับพฤติกรรม มีการอบรมคุณธรรมจริยธรรมในทุกครั้งที่มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และปลูกฝังเรื่องการอ่าน การออม และการทำความดี 3. การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เข้าร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม หรือกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครู ทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และหาแนวทางการแก้ไขปัญหาร่วมกับครู ผู้บริหาร ผู้ปกครอง และเพื่อนร่วมวิชาชีพ เพื่อนำมาปรับใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน 4. การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพ ทั้งภายในและภายนอกองค์กรจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลในแวดวงวิชาชีพครู ตลอดจนสร้างเครือข่ายวิชาการในรูปแบบช่องทางต่างๆ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ในระหว่างองค์กร 5 งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ได้แก่ ปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่พัสดุโรงเรียนบ้านโนนสง่าด้วยความซื่อตรง สุจริต และตรงต่อเวลา ดูแลความเรียบร้อยของภูมิทัศน์ภายในและภายนอกโรงเรียน จัดทำแผนการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น ให้นักเรียนค้นคว้าหาข้อมูลจากสื่อโซเชียลมีเดีย สอนให้ผู้เรียนรู้เท่าทันสื่อโซเชียลและเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการผลิตสื่อการเรียนการสอน จึงช่วยให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจและเห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้น ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมการนำเสนอ การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ขอขอบคุณครับ